เคล็ดลับในการลดพุงแบบง่ายๆ แต่ก่อนหมอเป็นคนที่มีพุงนะคะ ซึ่งทำให้ใส่เสื้อผ้าไม่ค่อยมั่นใจ ก็จะใส่กางเกงที่แบบตัวใหญ่ๆ แบบรัดรูปเนี่ยไม่กล้าใส่เลย ก็พยายามทำทุกวิธีค่ะ ก็คือออกกำลังกาย ออกแบบแอโรบิก แล้วก็ weight training ทำ squat ทำ sit up แต่ทีเนี้ยมันก็ทำได้ไม่นาน พุงก็ยังไม่ยุบ ก็มีเพื่อนมาแนะนำให้ใช้ชุด feelgreat ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะใช้ดีไหม เพราะว่าก็กลัวความ ไม่ปลอดภัย กลัวว่าจะมีผลข้างเคียงกับตับกับไต แต่เพื่อนเขาก็บอกว่าเนี่ยมันมีงานวิจัยรองรับ แล้วก็ เป็นงานวิจัยระดับโลก ก็เลย ยอมใช้ชุด feelgreat ใช้ไปนะคะ ประมาณ 3 เดือนจากที่ใส่กางเกงไซส์ L ค่ะ ตอนนี้ก็ใส่กางเกง ไซส์ S ใครที่สนใจทักมาคุยกันได้นะคะ